ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Champ yummy ม็อบ อ๋อ
สวัสดีครับ ผม Champ yummy นะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับในการสตาร์ทรถ Xmax สามร้อย โดยที่ไม่ใช้กุญแจนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วทำกุญแจหายหรือว่า รีโมทเสียก็จะได้สตาร์ทรถกลับบ้านได้นะครับ ก็จะมาบอกเออวิธีสตาร์ทรถง่ายๆ ด้วยรหัส ด้วยรหัสแค่หกตัวนะครับ รหัสเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ารหัสมันคืออะไรนะครับ ก็สำหรับคนที่ออก Xmax นะครับ ก็จะได้เป็นรหัสมากับกุญแจนะครับ นั่นแหละครับ คือรหัสในการสตาร์ทรถ รถแต่ละคันก็รหัสจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าให้ใครรู้นะครับ รหัสพวกนี้มันอันตรายนะครับ เพราะ เขารู้แล้วเขาอาจจะขโมยรถเราได้นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากบอกหรอกครับ แต่ว่าเออ มันก็ เผื่อ เผื่อไว้ฉุกเฉินไว้รู้ไว้ก็ดีครับ เผื่อเราลืมกุญแจหรือว่าทำกุญแจหายก็จะได้เอ่อ สตาร์ทรถแล้วก็กลับบ้านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำตามนะครับ นี่ไม่มีกุญแจนะครับ เอ่อ วิธีทำก็ เราจะกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ กดแช่ไว้ประมาณ สามถึงห้า วินะครับ แล้ว มันก็จะมีไฟสีเหลืองขึ้นตรงนี้อ่า พอครบห้าวิเสร็จไฟก็จะขึ้นโชว์หนึ่งแล้วเราก็กดค้างไว้อีกโชว์สองกด สามปุ๊บพอครั้งที่สาม ไฟมันจะค้างประมาณหนึ่งวิ แล้วก็เพื่อนๆพอไฟดับปุ๊บเพื่อนๆก็กด กดปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง แล้วไฟสีเหลืองมันก็จะขึ้นเป็นเลข ตัวเลขรหัส หกหลัก ที่ที่ที่เราได้จากการที่เราออกรถแล้วก็มันก็จะติดมากับกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยรหัส ตัวแรกของผมนะครับคือเลขหก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อีกสี่หลักผมจะไม่บอกนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะขโมยรถผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยนะครับ นี่นะครับ เริ่มเลยนะครับ กดแช่ไว้นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า ปึ๊บปล่อยหนึ่ง สองสาม ครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ เห็นไหมค้างไว้ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกปล่อย หนึ่ง สอง สาม ไฟค้างปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ เอ่อ รหัสตัวสุดท้ายคือเลขสามนะครับ แล้วพอไฟมันขึ้นมาค้างปุ๊บ แล้วเพื่อนๆก็กดแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ อืม แค่นี้ก็จะสาสามารถสตาร์ทรถโดยที่ไม่ใช้กุญแจแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถลองทำหรือว่า ก็ลองทำไว้ก็ได้ครับเผื่อฉุกเฉิน กุญแจหายก็จะได้สตาร์ทรถกลับบ้านได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Champ yummy นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรเด่นๆ เดี๋ยวจะเอามาลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Champ yummy ม็อบ ม็อบ อ๋อ